เบิร์ดไปทำอะไรครับวันนี้ครับ ต้าเบิร์ดไปทำบัตรประชาชนเหรอครับ คุณจะมีบัตรประชาชนแล้วครับคุณต้าเบิร์ดครับ คุณจะทำบัตรประชาชนไหมครับ
ทำครับผม
อ๋อคุณก็จะหล่อแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ คุณมาทำบัตรประชาชนครั้งแรกใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่ครับ
ใช้เวลาทำนานครั้งแรกเลยครับ ไม่เคยนานขนาดนี้ครับ
ครับ อ๋อคุณรอได้ไหมครับ
ไม่มีไม่กี่คนวันนี้ แต่ผมรอดูแล้วมีมาหลายคนครับ
อืมอดทนรอหน่อยนะครับ สู้ๆนะครับ
ครับผม
คุณคุณเบิร์ดครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ คุณมาใครครับคุณเบิร์ดครับ
เอ่อ ก็เข้าใจว่าพี่เขาจะพูดให้เราแล้วก็พี่เขาแก่แล้วคือเขาไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้
อืม
รักษาหน้าที่ของเขาดี
อืม
ก็เลยเรียกว่าเกษียณแล้วก็มาทำบัตรครบอายุตามกำหนดก็ทำบัตรด้วยได้
อืม อื
ครับผม
ม คุณพาเพื่อนมาด้วยไหมครับวันนี้
พามาครับ
พามากี่คนครับ
สิบคนครับ
อ๋อคุณพาเพื่อนมาทำงานสิบเอ่อทำบัตรสิบคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ทีนี้คุณก็จะมีบัตรประชาชนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณก็จะเท่แล้วใช่ไหมครับ
ผมอยู่ไหนยังไงก็ต้องมีเท่อยู่แล้วครับ
อ๋อแล้ว
เหนื่อยหน่อยก็ต้องเท่ครับ
เหนื่อยหน่อยก็ต้องทนเนาะ
แดดร้อนก็ต้องอยู่อยู่สบายเท่ๆครับ
อืมสุดยอด โอเค วันนี้ทุกคนมาทำบัตรประชาชนนะครับ ดีใจไหมครับ ดีใจทุกคนนะครับ
มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมที่ที่ที่จะมาแล้วยังไม่ได้มาจะได้
น้องเอก มาทำบัตรประชาชนเหรอ
มีใครอีกไหม
ยกมือหน่อย mini heart อืม อ่าน้องๆหลายคนมาทำบัตรประชาชนกันครับที่นี่ครับ ที่อำเภอบ้านลาด
อาชีล่ะอาชี
นี่พี่น้ำฟ้าพาน้องๆมาทำบัตรประชาชนนะฮะ อืม อืม แค่สองคนเหรอต้องไปรับใช่ไหม
ใช่ท่านลงไปรับอยู่
เขาให้ดิฉันนะคะเจ้าบ้านต้องเซ็นรับผิดชอบทุกคนถ้าเกิดอะไรขึ้น
รับใครอ่ะ เซินกาสี
ดิฉันรับผิดชอบคนเดียว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหมพี่ตั้ม
พี่ไม่มีครับพี่ฟ้ามาทำบัตรประชาชนรอบแรกใช่ไหมครับ
โอ้ อายุน่าจะถึงวันนี้ค่ะ
โอ้ โหเลยครับ
น่าจะถึงวันนี้ค่ะก็เลยห้นูกลายเป็นเจ้าบ้านก็เลยเขาให้เจ้าบ้าน
โอ โอ้
เพิ่งอายุถึงอะเนาะ
เพิ่งอายุถึงวันนี้ให้เจ้าบ้าน
คุณ คุณแม่นี่พาลูกๆมาทำบัตรประชาชนเยอะมาก
เนี่ยค่ะหนึ่งห้าห้า
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะปุ๊บปุ๊บอ่า
เออปุ๊บปุ๊บ เออ
ให้ดูแล้วก็ชื่อแล้วพัดสอน
อืม
ปึ๊บ แล้วก็เจ้าบ้านปึ๊บอ่า
อ๋อ ปั๊บปั๊บ จบ <laughs> นะ วันนี้พี่น้ำฟ้าพาน้องๆมาทำบัตรประชาชนนะครับ
ไม่พี่ติ๊กเมื่อกี้ถามข้างในแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวได้บัตรประชาชนไปแจ้งอายัดได้เลย แล้วก็ทำใหม่ได้เลย
อืม
แต่ขอมีประชาชนสิ่งแรกก่อนเพราะฉะนั้นเหลือคนวันนี้เดี๋ยวพี่หมอเกตจะขออนุญาต
อืม
พาทุกคนไปกินส้มตำที่ร้าน ร้านไหนนะคะ
ส้มตำสามทอง
อืม
ส้มตำสากทองที่เป็นเจ้าของเพลง คนหมดใจลังให้ตายก็ไปอยู่ดี
อืม
ตัวจริงหล่อมาก
อืมครับ
ทองนะฮะร้านส้มตำสักทอง เดี๋ยวเล่นเกมบ่อยนะครับ ไปครับ เอาฟังเพลงอยู่นะครับเอาไปฟังเพลงต่อครับ อายัดบัตรเรียบร้อยครับ
หมอน้ำ
เดี๋ยวใครไปรับอาชี
พี่โยไปแล้วค่ะ
โยไปแล้วครับ
ไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรออาชีกับรอเซิน
โอ้
แล้วเมื่อกี้เรามาลืมว่าเขาขึ้นรถ วิทยา วิทยา กินส้มตำไหม
วิทยานั่งหลับ เดี๋ยววันนี้ทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วพี่น้ำฟ้าจะพาไปกินส้มตำ
เอาอยู่นี่ไง
นะพี่หมอเกตจะพาไปกินส้มตำด้วย
มาแล้วเหรอเอาลงมาเลยลงมาเลย
ยังยังไม่ได้ไปเลย
ฮะ
กำลังจะไปอะค่ะ
นะ
อะไรอะกระทิงแดงพี่โพ สองคนสองคน่เออ
ที ว่าการอำเภอบ้านลาดนะครับวันนี้มาทำบัตรประชาชน
แล้วรถมันไปไม่หมด
น้องเบิร์ดครับเดี๋ยวหมอเกตจะพาไปเลี้ยงส้มตำไปไหมครับ
ส้มตำก็มีแค่มะเขืออย่างเดียวผมกินได้ครับ
น้องวีน้องวีโทรบอกพี่โยพี่โยตามไปร้านสามทองถูกไหมส่งรายละเอียดก่อนอันนี้เกะกะเขา
อ๋อแค่มะเขืออย่างเดียวพอ มะละกอไม่ต้องใส่
<laughs> ตำแตงครับ
ใช่ไหม อ๋อตำแตง <laughs> ไม่เมื่อยเหรอครับไม่ไม่หาที่นั่งเหรอครับ
ก็ตอนนั้นเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งใจดีครับเคยบอกผมว่า
อืม
แค่กี่กี่
มากินที่นี่แล้วผมก็ไปกิน
หรือไม่ก็ให้พี่
อืม
ที่นั่นคนเดียว ด้วยตัวเองผมถามเขาว่า
เกะกะพี่เขาเขาไม่ได้รับเชิญ
เจอคนนี้ได้ยังไงเนี่ย เขาบอกว่าเขาเนี่ย
อืม
เหลิงเอ้ยแหลมเหลิงแล้วกู
ร้านส้มตำอ่ะ
อืม
อืมก็มาจากบ้านเขาเขาขอเป็น
อื ม
เขาขอเงินที่เป็นเงินส่วนเขา
อ๋อ
สวยและใจดีมากค่ะนี่นางฟ้าจริงๆ
แต่ผมก็กินไปพูดไปครับ
ฮะ
นี่นางมารร้ายนะคะหนูคือนางมารร้ายค่ะ
โอเค
ว่าช่องช่องพี่หมอเกตชื่อช่องอะไรคะ
หมอเกตแพทย์หญิงเกียรติกมลเกตสมัยค่ะ
และ YouTube
หมอเกตนะคะแพทย์หญิง
แต่ YouTube ช่องหมอเกตช่วยด้วย
เรามาช่วยด้วยกันหมดทุกคนเลยช่องช่อง
อืม
ช่องหมอเกตช่วยด้วยค่ะ
หมอเกตช่วยด้วยนะครับ
หมอเกตช่วยด้วยใน YouTube นะคะแต่ตระกูลช่วยด้วยตรงจุดนี้ใครอยากให้ช่วยมาหาหมอเกตนะคะ
ช่องหมอเกตช่วยด้วยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
นี่คือนางฟ้าตัวจริงนี่นางมารร้ายค่ะ
<laughs> เออนะครับ พี่หมอเอ่อวันนี้ก็พาน้องๆมาทำบัตรประชาชนนะ ก็จะได้มีบัตรประชาชนแล้วนะฮะ อืม คุณตุ๊กติ๊กมาทำบัตรรอบที่เท่าไหร่ครับ คุณมาทำ
น่า ถ้ายังไม่หายนี่น่าจะทำรอบที่สามพี่
อ๋อรอบที่สามนะฮะ
ใช่พี่ของพี่น่าจะรอบสี่รอบห้าแล้วมั้ง
<laughs> พอแล้ว <laughs> ไม่ทำแล้ว
รอบสี่รอบห้าแล้วล่ะ
เออ
แล้วเงินคนเบี้ยคนพิการเข้าบัญชียังของพี่อ่ะ ฮะ
<laughs> ผมพิการทางเพศครับ
ไอเนี่ยเงินไม่ใช่คนเบี้ยคนชรา
<laughs> ยังครับใกล้แล้วครับที่เดือนนี้ครับ
อ๋อสิ้นเดือนนี้นะคนเบี้ยคนชราของพี่ตั้มเนี่ยเข้าสิ้นเดือนนี้
ครับ ครับผม นี้จะมีบัตร วันนี้จะได้มีบัตรประชาชนกันแล้วนะครับนะพี่น้ำฟ้ากับพี่หมอเกตเนี่ยก็ นำพี่ๆน้องๆมาทำบัตรประชาชนกันนะบางคนนี่ บัตรประชาชนหายบัตรประชาชนไม่มีบางคนบัตรประชาชนอยู่อยู่ที่วัดอยู่เลย
ขอขอให้เปิด
นะครับ
ใครจำบัตรประชาชนได้มั้ง
ทองเอกทองเอกจำได้ทองเอก ทองเอก ลูกลูกจำบัตรประชาชนเลขบัตรได้ไหมลูก อ้าวจำไม่ได้เหรอ เมื่อวานยังจำได้อยู่เลย
อยู่ที่วันนั้นให้ไป
จำได้ไหม
มันจะ
จำไม่ได้ แล้วต่อ
อยู่ที่โรงพยาบาล เลขบัตรประชาชนจำได้ไหม
ไม่จะตีผู้ปกครองเขาไปไหนแล้วล่ะ
เข้าไปก่อนเนี่ยที่จำได้พาเข้าก่อน
พี่ เขาบอกว่าพี่ตั้มต้องทำบัตรผู้สูงอายุแล้ว
บล็อกไปก่อนบล็อกไป
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ตั้มบอกให้บล็อกไปก่อน
ทำร้ายพี่พี่ เอฟ ซี
อืม
เดี๋ยวนะพี่ชัยชนะใบพิการอยู่ไหน ใบคนพิการอยู่ไหน วิไลถนอมเงินไม่ได้มาใช่ไหมคะ วิไลมี อภิชาติไม่ได้มาเรียกมีมนัส มนัสจะมาทำอะไรมนัสอยู่นี่ มนัสทำอะไร
ทองเอกเนี่ยทองเอกบอกว่าจำเลขบัตรได้ไงลูกเมื่อวานน่ะ จำไม่ได้แล้ว
เอกชัยไม่มีชัยชนะ แต่ต้องไปทำบัตรคนพิการไปแจ้งความบัตรคนพิการเดี๋ยวไปแจ้งความบัตรคนพิการ
ดาจิม
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ทำบัตรใหม่ครับ
ทำบัตรใหม่
ทำบัตรใหม่อีกครับ
โอเค รอนานไหมครับ
ครับทำบัตรครับนานครับ
อืมอดทนรอหน่อยนะ
ครับ
โอ้กางเกงจะหลุดตูดลืมเข็มขัดนะ อย่าลืมฝากช่องตั้มผู้ก่อการดีด้วยนะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับกดกระดิ่งสับตะไคร้ช่องตั้มผู้ก่อการดี
พี่ตั้มคะ
ครับผม
เพื่อนๆคะใครรู้มั่งว่าถ้าได้บัตรคนพิการแต่เป็นใบเหลืองอ่อนๆแต่ทีนี้อยู่ที่วัดเขาเอาไปเบิกมันจะต้องทำไงแจ้งความหรือทำใหม่ได้ที่ไหนบ้างคะพอดีเราไม่มีความรู้เรื่องนี้
อืม
รบกวนเม้มมาให้หนูทีนะคะว่า
ครับ
ค่ะมันเป็นใบอ่อนยังไม่เป็นใบแข็งใช่ไหมคะอยู่ที่วัดทีนี้เขาจะต้องทำไงแจ้งหายแล้วทำใหม่ไปทำที่ไหนอะ
อืม ใครรู้ข้อมูลนะครับติดต่อพี่น้ำฟ้าด้วยนะครับ ใครรู้ข้อมูลช่วยติดต่อกลับมาด้วยนะฮะ เพราะว่า ทางวัดเนี่ยได้เก็บไปหมดเลยนะบัตรคนพิการบัตรคนชรา นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูนะครับ วันนี้พี่น้ำฟ้าพี่หมอเกตนำน้องๆมาทำบัตรประชาชนกันครับ ที่อำเภอบ้านลาดนะครับ พร้อมที่จะให้เข้าทะเบียนบ้านของพี่น้ำฟ้านะฮะ ก็จะได้เป็นผู้ปกครองและเป็นผู้ดูแล
ต้องเลยนะคะ
พวกคงไม่ได้จับไปพี่ติ๊กติดต่อที่ไหน
โอเคนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามช่องตั้มผู้ก่อการดีด้วยครับ